ได้คลิปเด็ดแล้ว
เนี่ยผู้มัน ใช่ไหม
เยอะ
ใส่ตูน
โอ้ยจะถึงก็อวดเลย เอาบ้างเอาบ้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel ฟิชชิ่ง giggok นะครับ วันนี้ก็พานานะมาตกปลาที่สะพานปลาบางสะพานอีกแล้วครับ มาถึงก็เจอน้าหนึ่งขิงใส่เลยครับหนึ่งตัวสวยๆช่วงเย็นๆนี้ก็จะมีนานะมาตกหมึกบนสะพานปลานี่ค่อนข้างเยอะเลยครับ วันนี้ก็เอาโยใหม่มาลองครับ Jack's Way ขนาด 1.8 สีกะปิ เห็นนะบอกว่าใช้ได้ตัวนี้ ก็เลยต้องมาลองกันหน่อยครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้ผลงานของ Jack's Way 1.8 จะเป็นยังไงบ้าง ไปกันครับ
อะไรวะ
โอ้ยลม
เยอะจริงไม่มีอะไรเลย
เนื่องจากวันนี้มีลมค่อนข้างแรงนะครับก็เลยต้องถ่วงตะกั่วหน่อยเพราะว่า สาย PE มันค่อนข้างจะกินลมนิดนึง ถ้าไม่ถ่วงตะกั่วเลยนี่มันจะพัดกุ้งลอยครับ หลังจากที่ใช้กุ้งสีส้มขนาด 2.0 มาสัก10 นาทีได้ครับยังเงียบๆอยู่ ก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้ Jack's Way ขนาด 1.8 ครับสีกะปิ
มาดูนี่คนหนึ่ง นะ อะไร ป้า
ไม่ไล่มาไม่ถึงตาหนึ่งอะ <laughs> ไล่มาทีละคนละคนละคนนะวันนี้หมึกเริ่มจับมาจากทางด้านตื้นๆนะครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เฮ้ยโอ้ย มาหย่อนนี่เร็ว
โอ้โดนแล้ว
ไม่ทันตาหนึ่งแล้ว
สองตัวเมื่อกี้ เชียร์ให้กอดแบบ <laughs> ไปดิลูก
สวัสดีครับ เพิ่งมา โอ้ยขึ้นมาชุดนึงแล้ว มัวแต่คุยกับน้องอยู่ครับก็เลยไม่รู้ว่าหมึกจับไปแล้ว
โอ้โดนหนาวแล้ว โอ้ตัวใหญ่แล้ว โอ้ยตัวคนใหญ่ อุ้ยน้าโดนตัวใหญ่ โดนได้เขาได้ฮะ ลุดลุดลุดไปลุดไปลุดไป
โอ้ย โอ้ยเอานี่ เอ้ย เอ้ย <laughs> วันนี้ก็ถือว่า
ตัวใหญ่กว่าตัวเนี้ย
เป็นวันดีของตาหนึ่งครับ ได้ไซส์สวยตัว 2-3 ขีด
จะห้องน้ำ
ได้มา2ตัวเลย 2ตัวนะตาหนึ่ง ในขณะที่คนอื่นได้ไซส์เล็กๆ
ทำไมเราได้แต่ไซส์น้อยๆวะ ใครได้ก็ได้แต่อย่าให้น้าได้ <laughs> โยนลงน้ำมั้งใครรับช่วงต่อวะ ก็ยังเล็กกว่าผมอยู่
ก็อย่างที่เห็นครับช่วงเย็นๆนี้ก็จะมีนะมานั่งตกหมึกกันเกือบเต็มสะพานครับ 30-40 คนเขาได้กันตัวเล็กๆทำไม
ลุงเอาไหมฮะเดี๋ยวผมปล่อยให้แล้วลุงตกต่อ
<laughs>
มาโดนอีกแล้ว เขาข้ามเราไป
แลกกันไหม3ตัวกับ2ตัว ดูแล้ววันนี้หมึกค่อนข้างจับดีครับก็แบ่งๆกันไปครับเฉลี่ยคนละ 4-5 ตัว พอได้อยู่ครับวันนี้
ทำไมมันข้ามเราไปวะ
เฮ้ย
<laughs> น่าโดน จับ
เล็กลงเล็กลงเว้ย
ปกติเรามือมากนี่ว่า แม่งขโมยมึก
โดนอีกแล้ว <laughs> เงย
ทำไมมันข้ามเราไปอะ
ก็โดนอีกแล้ว เราเป็นติ่งหรือเปล่าวะ
ใช้ 1.8 ได้ป่ะ
ครับ
เออก็เบอร์เดียวกันนี่หว่า
เป็นสี่นะฮะ
หมึกก็จับทั่วสะพานครับข้างบนบ้างข้างล่างบ้าง แต่วันนี้รู้สึกว่าเสียงข้างล่างนี่จะได้ยินเสียงเฮบ่อยเหลือเกิน อุ้ยวันนี้สวยเว้ย สีชมพู เออชมพูตัวนี้มันหมานเว้ย
มันเที่ยวอะเฮ้ย ที่ตกน้ำ
ห่างไปพักหนึ่งมา มีแต่ไซส์นี้อย่างนั้นเลย กินดีอยู่ทางนู้นครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับมืดแล้ว วันนี้ได้หมึกมาประมาณ 7-8 ตัวครับได้มาจากกุ้งแจ็คเวย์ล้วนๆเลย ก็ถือว่าทำงานได้คุ้มค่าตัวดีครับไม่แพงมาก วันนี้ไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ